เฟิร์สครับเฟิร์สครับ เฟิร์สครับ
ข้าวตังครับข้าวตังครับข้าวตังครับ
เกินเกิน
นี่หยิบมาหยิบมาเลือกก่อนไงหยิบมาเลือกก่อน
เมื่อไหร่ เออ ที่ไหน <laughs> เมื่อไหร่ที่ไหนเมื่อไหร่จะเลิกนอนดึกแล้วกันครับ
เมื่อที่คุณเลิกนอนดึกเป็นเพื่อนผมว่าเมื่อที่คุณเลิกทิ้งทิ้งผมแล้วไปนอนนะผมว่าเออคงไม่มีเพื่อนเล่นเดี๋ยวผมนอนด้วยก็ได้วะ
จริงๆเราช่วงนี้ค่อนข้างเล่นเกมเยอะเล่นเกมคอมพิวเตอร์ครับก็ก็ก็เลยอาจจะมีมีนอนดึกไปบ้างแบบตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
ใช่จริงๆเราก็รู้แหละว่ามันไม่ดีกับสุขภาพครับแบบสมมติอีกวันไม่ถึงจะไม่มีงานก็เถอะแต่มันก็นั่นแหละถ้านอนไวได้มันก็ดี
ใช่ ใช่ครับแต่แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็จะพยายามเล่นในแบบที่เรายังสามารถรับผิดชอบการงานตัวเองได้รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้อยู่ครับ
ใช่ครับ อืม ครับ ครับถ้าสมัยเด็กๆอ่ะเรานอนดึกบ่อยๆอ่ะมันก็จะดูไม่เป็นไรใช่ไหมแต่พอเราเรารู้สึกว่าพอเราเริ่มมีอายุมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อืม เพื่อนอย่าพูดคำว่ามีอายุปีนี้ยี่สิบห้าเอ
<laughs> เออเหรอ
ง
เออก็รู้สึกว่ามันเริ่มจะ
ผมผมผมก็เริ่มรู้สึกว่าเราเริ่มอายุเยอะขึ้นนะเพราะว่าเมื่อเมื่อห้าปีที่แล้วอ่ะเออ
อะไรหลายๆอย่างที่มันเคยไหวอ่ะมันจะเริ่มแบบเสื่อมถอยลง
เมื่อก่อนผมรู้สึกผมแข็งแกร่งมากเลยผมแข็งแรงมากเลยนะพอปีนี้มันยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าแล้วผมรู้สึกว่าผมเริ่มไม่ไหวอ่ะ
<laughs> อิเออใช่ปวดตัวบ้างอะไรเงี้ย
เออแต่แต่ยังไม่ถึงจริงๆมันยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามันยังไม่ใช่ช่วงอายุที่แบบมันนั่งแบบ อย่างนั้นอ่ะมันผมว่ามันยังไปได้อยู่แต่ผมว่าเราอาจจะ
อ่า เราเราเราอย่างน้อยๆเราก็ควรจะเริ่มดูแลตั้งแต่ตอนนี้เรา เออเมื่อไหร่จะเริ่มรักษาสุขภาพดีกว่าเริ่มเลย
เราจะไปรักษาสุขภาพที่ไหนดีเพื่อน
<laughs>
<laughs> นั่นแหละคำถามของผม
อ่า
<laughs> ครับ
ตื่นเช้าครับ
ตื่นเช้าครับเพราะว่าล่าสุดเราไปเราตื่นเช้าวันนี้ผมก็ตื่นเช้า
ผมผมก็ตื่นเช้าผมตื่นเจ็ดโมงครึ่ง
เหรอ
อืมแล้วก็ตื่นอีกทีเก้าโมงครึ่งแล้วก็ตื่นอีกทีสิบโมงครึ่งแล้วก็
พี่งงกับ ที่พี่งงสรรพนามปะผมตื่นเช้าผมตื่นเจ็ดโมงครึ่งมึง
อ๋อเหรอ ผมก็ตื่นเช้าผมตื่นเจ็ดโมงครึ่งตื่นที่เลือกตื่นเช้าเพราะว่าเราทำได้ค่อนข้างยาก
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราทำได้อะมันมัน
มันจะดี
มันจะเป็นผลดีใช่ครับแล้วเราจะมีเวลาใช้ชีวิตได้ได้ทำนั่นทำนี่แบบเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ครับ
กาแฟครับ
กาแฟครับทุกวันที่ทำงานครับ
ใช่ครับ
บุฟเฟ่ครับบ่อยขนาดไหนแล้วครับ
บุฟเฟ่ต์ครับ โอ้
ก็มีโอกาสก็ยินดีจะไปครับมีคนชวนก็ยินดีจะออกครับไม่รู้สึกอิดออดที่จะไปแล้วรู้สึกว่าอืม
ครับใช่ ครับ
มันก็คือการไปกินของอร่อยมันคือการไปกินของที่เราชอบกินใช่
เนาะ เราติดสามชั้นที่มันเกรียมๆหน่อยแล้วก็ <laughs> มีมันแบบ
ใช่ผมชอบสามชั้นที่ แบบ
juicy juicy แบบ
เออ
นะ
เราต้องย่างแบบย่างแบบติดไหม้นิดหน่อย
ไปไหม เออใช่ครับต้องมีความแบบ เนาะ
อืม เสื้อยืดครับ
เสื้อยืดครับ ใช้สบายครับ
ทะเลแล้วกันครับ
ทะเลครับอืม
จริงๆถ้าไปได้หมดครับแต่จริงๆเหมือนแบบช่วงที่ผ่านมาเราไปทะเลกันมาเยอะแล้วนะ
ไปได้หมดเนาะ ครับ แต่จริงๆแล้วก็เว้นเว้นช่วงไปสักพักหนึ่ง
อืม
แล้วล่าสุดเพิ่งไปเขามา
เขาละ
ที่ญี่ปุ่น
ภูเขาไฟอะเหรอ
ภูเขาไฟ
ดีนะไม่โดดลงไปนะ
<laughs>
แมวครับ
แมวมั้งครับ
คืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าถ้าเราตอบเองมันจะดูแบบมันจะดูมันจะอาจจะเป็นในมุมมองของเราผมว่าให้เพื่อนตอบดีกว่าเพราะว่าอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นเรามากกว่า
อ่าได้ เขาเหมือนแมวครับ แต่แต่แต่เป็นแมวที่มีความ friendly หน่อยหน้าเขาเหมือนแมวด้วยแหละหมายถึงว่าแบบเออใช่ครับ
ครับของผมก็ข้าวตังน่าจะเป็นแมวที่เอาแต่ใจครับ
<laughs>
เอาแต่ใจแบบถ้าฉันอยากเล่นด้วยฉันก็จะเล่นง่าสุดใจเลยแต่ถ้าอารมณ์ไหนที่ฉันแบบ
อืม
เจ้ามนุษย์ฉันไม่อยากเล่นกับแกหรอกนะต่อให้ฉันจะวิ่งเข้าไปหาแค่ไหนก็จะ เตะขาหนีแล้วก็โดดหนี
<laughs> ผัดกันตอบไหม
introvert นะ อ่ะได้อ่ะผมแต่ผมตอบไปแล้วอ่ะ
อ่า เออ introvert เหมือนกันครับ
อืม คือจริงๆมันดูขัดกับลุคเหมือนกันนะ
อืม
ลุคผมเป็นดูเป็น extrovert แต่ว่าผมรู้สึกว่าจริงๆถ้าเล่น
มันก็มีมุมที่อยากอยู่คนเดียวด้วย
ใช่มันก็มีมุมที่เราอยากแบบพักผ่อนเงียบๆอยู่คนเดียวบ้าง
ครับ
ชอบโดนจีบครับ
จีบก่อนครับ
หรอ
อืม
หรอ
ไม่รู้ว่าถ้าถ้าสมมติ
เออหรอ
หรอ <laughs> เออ
อ่าแต่ผมผมยืนกรานว่าผมชอบโดนจีบเพราะว่าต่อให้ผมอยากจีบก่อนผมก็จะไม่กล้าทำอยู่ดี
จริงๆผมก็ไม่ค่อยกล้าแต่ว่าอย่างอย่างอย่างน้อยๆเราก็
เราเราเราจะเป็นคนวิ่งเข้าหาเหรอ
เออมั้งไม่รู้ว่า
คือต่อให้ผมชอบคนคนหนึ่งนะ
อืม
แต่ผมก็ไม่กล้าจีบเขาก่อนอยู่ดี ผมอาจจะเป็น feel เหมือนแบบกันแน่กันแหนไปอยู่ข้างๆเขาให้เขาจีบเราก่อนอะไรอย่างนั้นมากกว่าเพราะว่าผมไม่กล้าเดินเข้าหาเขา
อ่า อ่าในมุมเดียวกันผมก็จะไม่กล้าเหมือนกันแต่ว่าผมก็จะค่อยๆ
เออ กระซอกกระแซเข้าไป
เออค่อยๆเขาเรียกว่าอะไรอะทำลายกำแพงลงไปค่อยๆอาจจะเริ่มแบบชวนคุยเป็นเพื่อนก่อนอะไรเงี้ยอืมใช่ครับ <laughs> ไม่เนี่ยกระตกกระตาก
นี่ไม่เนียนเหรอกระโตกกระตาก